มันปัญชินแล้วใช่ไหมกับคำนี้ป่ะเดี๋ยวรารวบให้ก็สำหรับวันนี้นะคะเรามาเปิด่าย p c Music นะคะก็เป็นครั้งแรกที่จะได้มาฟังเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของโบด้วยแล้วก็ได้มาเจอกับนักแสดงและศิลปินหน้าใหม่ที่แบบว่าเออเป็นผู้อะไรอ่ะเออนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะได้เจอกับน้องๆนะคะไม่ได้มีแค่โบค่ะมีน้องๆเกิร์ลกรุ๊ปด้วยแล้วก็น้องสมิธเนาะแล้วก็พี่แอมแอนด้าบริวเกไก่ค่ะแล้วก็อีกหลายคนเลย เพลงใหม่เป็นเพลงเศราาเเ้าเพราะจริงๆมันอย่างที่เคยบอกมันไล่ระดับแปลกๆคือปกติต้องเศร้าจีบแล้วก็ค่อยมีแฟนใช่ไหมอ,อันนี้เราจีบเสร็จเออเรามีแฟนเสร็จปั๊บจีบแล้วก็ค่อยเศร้ามันเหมือนยังไงเราเรียนระดับชีวิตเรามโงคือมัน,ม,นมันจะเป็นแบบเอาเอาตอนแรกเรายังแฮปปี้อยู่สักพักแล้วเราโสดใช่ไหมพอเราโสดแล้วก็ต้องแบบแนะนำว่าฉันโสดนะพอโสดสักพักไม่มีความมีจีบก็เศร้าละเป็นอย่างนั้นแล้วเรามาร้องเพลงคนเศร้า นคนเราเนี่ยขเขาเขาเขาเป็นเศร้าคนเรานะคะชีวิตมันต้องเคยมีอกออหักหักหลังกันมาก่อนออได้บว่าที่ผ่านมาเลงกาค่อนข้างที่จะทําตรงกับชีวิตเราเแต่อันนี้มาอยู่เศร้าแล้วมันต้องขุดยังไงอ่ะเพราะว่าไม่มีมุมไหนเศร้าจริงจริงมันก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลตัวค่ะเป็นเป็นการทํารีเสิร์ชมาแล้วว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลบรูปแฟนเก่าจากโทรศัพท์มือถือ ใครไม่ลบบ้างยกมือดิคน,น,นไ,ไทยเหรอไม่าบางทีมันมีมันมีเพราะว่าจริงๆอะโบอะถามคนในกองเขาบอกก็ไม่ลบเพราะว่าเกยวไว้เป็นความทรงจำแต่โบก็บอกว่าแต่ความทรงจำมันอยู่ในสมองค่ะไม่ได้อยู่ในรูปภาพนะคะจะยินนะมันมาเจอสมตัวหรือเปล่าอย่างไรไม่แต่แต่ก็เคยมีที่ผ่านมาก็มีแบบว่าเขาก็ไม่ได้ลบรูปอะไรเงี้ยหลักแต่เราเข้าใจนะว่าทำไมถึงไม่ลบเพราะว่ามันคือความทรงจำดีๆของ คนที่เคยรักกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าขาลบหนูลบหนูเคลียร์100%เขารู้สึกว่าค่ะเป็นเครื่องเลยเหยียบเลยกระพือไปเม่ใช่เปลี่ยนเครื่องไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ดีมากแล้วจบรายการแบบนี้คือจบล้วหรอลดีๆขายของได้หรอเนี่ยแล้วถ้าไม่ลบแล้วถ้าแฟนปัจจุบันไปเจอไปเจอซึ้เราหนูอคืรู้สึกว่าการจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนมันควรจะเริ่มต้นใหม่ แบบข่าวสะอาดจริงๆงอ่ะ,อะคือเขาอุตส่าห์จะมารักเราแล้วอ,ะอ่ะเราก็ควรจะรู้สึกว่าเรารักเขาคนเดียวนะอะไรเงี้ยอืมปรมไม่คุณโ <นะ S 2> บคุณโบกลัวไหมว่ากลัวคนโยงไหมเพราะว่าเพลงทุกเพลงที่เราร้องคนก็โยงว่าเออเราร้อให้อะไรนี่เนี่ยเพรเพลงนี้มันเป็นซีนอย่างเงี้ยกลัวคนโยงไหมมันก็คงมีโยงมาก,มากละค่ะแต่ว่าพี่เล็กเขาเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เซ็นไปแล้วหรอ เช็คค่ะมันเช็คไม่ยากนะโทรศัพท์มันจะมีเป็นรูปภาพใช่ไหมคะแล้วกดขึ้นไปบนสุดอ่ะมันจะอะอันนี้คือทำจริงๆริงค่ะมันีอยู่แล้วเขามีกี่เครื่องไม่ตอนแต่แอบเขามีเครื่องเดียวที่เรารู้ที่เรารู้อันนี้ก็น่าคิดโมรู้สึกไงถ้ามันถ้ามันต้องเกิดเหตุการณ์หรือว่ามีการซ้อมดูันี่ยเพราะความที่เราเป็นคนที่ นาาหนูว่าหนูจริงๆหนูไม่ใช่คนขี้หึงอ,อันนั้นเป็นแค่การแสดงอเ,เออเป็นแค่คอนเทนต์ว่าแบบกินอาหารแล้วหึงมันไม่ตลกอ่ะหนูอะ่ะเออแค่นั้นแหละแต่ว่าถ้าหึงเรื่องแบบผู้ยงังผู้หญิงเงี้ยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อะคะ่ะถ้าตัวฝ่ายผู้ชายเองเขาทําให้เรามั่นใจและไว้ใจก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วความจริงอ่ะมันก็เปิดค่ะ ถ้ามันถึงเวลาของมันเวรกรรมมันมีจริงแปว่าแ,แว,ว่าที่ผ่านมาเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาไม่เคยมีอะไรประวัติดากร้อยเลยอันนี้ไม่รู้ค่ะเพราะว่าบางทีเจอแล้วข้ามไปแสดงว่าเรามีหลัสมือถือไม่ไม,ไม่ไม่มีค่ะไม่มีขอ,องใครของมัน<อ>ถ้าเขามีมเ,เราก็ค่อยเปิดตัว<อ>แต่แตเลเขาขนาดนั้นตัวเองแล้วนะว่าเขาเป็นอะไรนะสามีแห่งชาติทั่วเ้าด้วยบทน่ะ ด้วยบทถ้าใครได้ดูละครเรื่องอะไรนะคะลมเล่นไฟนั่นแหละถ้าใครได้ดูเรื่องลมเล่นไฟอก็จะทราบว่าทําไมถึงมีคาว่าสามีแห่งชาติทั่วขึ้นมาก็ทั่วจริงในเรื่องเราเกียดมาดูเราเกียดมาเกียดดินมาละครบเลยว่าทั่วจริงแต่ว่าเราไม่เกียดอะเล็กหรอกอะเล็กหน้ารัาเราแยกได้เราแยกได้ใช่ไหมใช่แยกได้เราลองถามลตอนเล่นไป ด้วยด้วยบทะคะที่ที่จะที่ช่วงนี้พี่เขาถ่ายค่ะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบทมันค่อนข้างเขียนเป็นตัวละครให้ชัดเจนเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ต้องแบบคิดเยอะหรือว่าตีความเยอะไปมากกว่านั้นนั่นเองก็เลยส่วนเออมันก็เลยไม่ยากต่อการแสดงอย่างฉากเรซีนเราซีนอย่างไรบ้าง่ซีนกับอเมนาดูไหมดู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 สูดูเดูดูดีู่ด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 ดู เสียวจริงแบบขาดขนาดนี้แล้วอะเออเรามีคอมเมนต์อะไรมั้ยจากกระฉากนั้นดูมั้ยเราไม่ไม่พูดแต่ก็แค่บอกว่ารอดูโลกหมุนรอบเธอแล้วกันเจะเอาคืนหรอไม่ได้เอาคืนมันเป็นเรื่องของฝีมือการแสดงแล้วต่เขาต้องเสียวไหมเสียวเสียวจริงการันตีการันตีเลยว่าเสียวแสดงว่าดูดูให้เขาดูได้ไหมให้เขาดูได้ยไหม หนูว่าให้ดูอยู่แล้วเขาจะดูหรือเปล่าตรงนี้ก็กลัวไหมว่ามันแบบเขาเรียกว่าไหนเป็นปัญหากลัวหมายว่าแบบถัดตัวที่ตัดที่เราเล่นไปมันจะเป็นปัญหามันถ้าถ้ามันอยู่ในระบบของการทํางานอ่ะหนูไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าคัดแล้วไม่ยอมคัดอันนั้นเป็นปัญหาของเราได้จะอีกสักบกไมครัอ๋อถ้าถ้าสมมุติว่า คัดแล้วยังเลิฟทีงกันต่อก็ก็มีโบค่ะแต่พี่เล็กไม่ใช่คนยังไงหรอใช่พี่เล็กหรือเปล่าไม่รู้เพราะเราไม่ได้อยู่ในตรงนั้นแต่เขาว่าไม่น่าเป็นหรอกใช่ไหมใช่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 ถ้าแหละเขาไม่เป็นหลังนั้นหรอกเอไล็ก เราเป็นนักเอกคุ้ยเติร์ไปแล้วตอนนี้ก็คือว่าที่สิบประเทศอนงอนงเป็สิบประเทศแล้วอันนึงตึ้งย้ายค่ายแล้วไปอนงทุกประเทศแล้วอ่ะเราจะไปทุกประเทศตัดมาที่เรื่องของภาพยนตร์นะคะตอนนี้อันงตอนนี้ก็เริ่มไปฉายที่ต่างประเทศแล้วค่ะประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่น้องๆทุกคนก็จะได้ฟังเราในหลายภาษามากขึ้นในอย่างนี้โบต้องเดินสายไปโปรโมตต่างประเทศด้วยไหม อันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าคิวโบก็โอ้ยากอยู่ใช่เพราะคิวละครที่ที่ไทยนี่ดูดีป่ะคิวละครที่ไทยก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่เราเพิ่มมาที่มันแบาว่าเราเพิ่มมาแบบเป็นตางประเทกนี่แบบเป็นทั่วทัประเทศยะไงดีใจค่ะที่ที่หลายๆคนที่แบบคนต่างประเทศจะได้แบบเห็นความน่ารักของอโนงด้วยก็รู้สึกว่าอยากให้ความน่ารักเนี้ยทั่วถึงทุกประเทศนะะแต่เต็มเต้นแล้วนะ จะเต้น,นใช่ไหมใช่แต่แต่ <c oughs> เขาอาจจะเต้นวัดประหลาดก,กันใช่ไหมแต่โ uh huh. บไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขานะว่าเขาจะเต้นกันเพราะเขาคุยกับพี่ตีสองคน uh huh. ส่วนโบอ่ะแฟนคลับอ่ะหนูไม่รู้ไงนั้นอ่ะส่วนแฟนคลับอ่ะเขาเคยรีเควสมาแล้วว่าถ้าสมมติว่าโบ <c oughs> ครบร้อยล้านแล้วอ่ะขอเพลงฮิตมีอัพได้ไหมเวอร์ชันผู้ชายด้วยนะมันมีสองเวอร์ชันมันจะไปเด้าพื้นอย่างงั้นก็ไม่ได้ เธอทำได้โง่เธอเทเวิร์กมาแล้วไงเทเวิร์กมาแล้วมันมีเวอร์ชันผู้หญิงอยู่เดี๋ยวทำเวอร์ชันผู้หญิงก็ได้โอ้โหโอ้โหจะเป็นแน่้จะเป็นแน่ก็ต้องเต้นให้ค่ะเพราะว่าเขาอยากเพราะว่าจริงๆตัวแฟนขับเองก็งดน้ำตาลอ่ามืน้ำตาลบนเลยงดน้ำตาลเลยเอาเดือนหนึ่งมั้งคะรอเก่งมากตัวน้ำตาลอ่ะอันนี้ก็จะรอดูแล้วว่าจะได้ยินีอัพ รอดูค่ะแฟนๆชมมามองตากันเร็วหน่อยเป็นภาษาพม่าก็ได้หรือว่าจะหยาบๆภาษาภภาาาาษษทั้งหมดสี่ภาษาโอ้โหเป็นได้อากาศภาษาไทยแล้วกันนะคะฝากทุกคนนะคะทุกทุกคนเลยค่ะไปบอกต่อด้วยว่าภาพยนตร์นองเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ดูสบายๆแล้วก็มาเอ็นดูกับความน่ารักของพระเอกนางเอกกันนะคะแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่ะตัวทางที่แจ๊คกับพี่ฝนเองก็น่ารักมาก และคำไทยปึ้งมากค่ะคุณผู้ชมฝากด้วยค่ะอน,นงนงงงค่ะ